สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ Coco Channel ครับ พอดีมีเหตุด่วนนิดนึงนะครับ พอดีว่า เฟซบุ๊คของท่านประธานที่บ้านนะครับ มาเมื่อวาน เดินมาบอกผมว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนกับมี ใครเข้าใช้เฟซจากที่อื่นนะครับ เพราะว่ามันมีข้อความส่งมาที่ตัวเครื่องว่ามีคนกำลังจะ มีคนพยายามจะเข้าใช้เฟซนะครับ ก็เลยเกิดความกังวลนะครับกังวลว่าจะโดนแฮกเฟซหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยแนะนำไปว่านะครับให้เปลี่ยน password ด่วนเลยด่วนๆเลยต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ก็เลยจากการเปลี่ยน password แล้วนะครับ แล้วก็แนะนำให้ตั้ง เขาเรียกอะไรตั้ง รหัสผ่านตั้งรหัสผ่านในการเข้า 2 ชั้นนะครับ ซึ่งตัวฟังก์ชันนี้มันมีอยู่ใน Facebook อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆส่วนมากจะไม่ค่อยได้ตั้งกันนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการตั้ง รหัส 2 ชั้นนะครับ ในการเข้า Facebook ปกติเวลาเราจะเข้า Facebook เราใส่ password ใช่ไหมครับชั้นหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้มาแนะนำอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในการจะเข้าเผื่อว่าใครแอบเข้าหรือจะแฮกของเราอ่ะมันก็มีความยุ่งยากเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัว นะครับ ไปดูกันว่าเราจะทำเป็นยังไงนะครับ
โอเคครับ เริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เราไปที่ Facebook ของเราก่อนเลยครับครับที่ Facebook เลย โอเคนะครับ เข้ามาแล้วทีนี้ให้เรามาตรงมุมขวาบนครับ ที่เป็นรูปขีด3ขีดนะครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงหัวข้อการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวครับ นี่นะครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้วให้มาตรงการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ นะครับ แตะไปเลยครับ เสร็จแล้ว ให้มาตรงหัวข้อนี่ครับ รหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัยครับ ตรงนี้นะครับ นี่แตะไปเลยครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนลงมา หาหัวข้อที่เขียนว่าการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นตัวนี้นะครับนี่ นะครับจะมีสองชั้น แล้วก็เลือกตรงหัวข้อนี่การใช้ยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น หัวข้อแรกเลยครับ ที่เป็นรูปโลกนะครับ ตัวนี้ นะครับ แตะเข้าไปเลย พอแตะเข้ามาแล้วในหน้านี้อ่ะมันจะมี เขาเรียกอะไรให้เราเลือกว่าเราต้องการจะยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นอ่ะโดยวิธีไหนนะครับ ตัวแรก หัวข้อแรกก็คือจะเป็นการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น โดยการผ่านแอปของ Google นะครับ แล้วก็หัวข้อที่2จะเป็นการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นโดย ผ่านข้อความ SMS นะครับ และหัวข้อที่3ก็จะเป็นการคีย์ผ่านมาทาง Facebook อีกบัญชีหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้ผมแนะนำให้ใช้เป็นยืนยันตัวตนแบบ2ชั้น โดยการใช้ข้อความครับ เพราะว่าตัวเบอร์โทรศัพท์อ่ะ เบอร์โทรศัพท์ที่เราจะ ผูกกับไอตัวยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นเนี่ยมันจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่เราถืออยู่ตลอดเวลานะครับ มันจะสามารถรู้เลยถ้าเกิดมีใครจะเข้าใช้เฟซเรานะครับหรือว่าเราจะเข้าที่อื่นเนี่ย มันก็จะเด้งที่มือถือเราณตอนนั้นเลยมันจะสะดวกกว่าในการจะป้องกันหรือว่าในการจะเข้าใช้งานนะครับผมก็เลยแนะนำให้ใช้เป็น ยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นด้วยการรับข้อความ SMS นะครับโอเคพอติ๊กเลือกแล้วให้เราเลือกดำเนินการต่อด้านล่างเลยครับ ตึ๊บ นี่นะครับพอเราเลือกเข้ามาแล้วเบอร์โทรศัพท์ที่มันโชว์อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่มันโชว์อยู่นี้ ถ้าเราต้องการจะให้ SMS ส่งมาที่เบอร์ตัวนี้เราก็กดดำเนินการต่อด้านล่างได้เลย นะครับแต่ถ้าเราไม่ต้องการจะให้มันส่งมาเบอร์นี้หรือเบอร์นี้เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับให้เราคลิกตรงเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ นะครับคลิกตรงเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นี้ เพื่อจะใส่เบอร์โทรศัพท์ใหม่เข้าไปนะครับโอเคสมมติเราต้องการจะเพิ่มเบอร์เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เข้าไปนะครับให้เราติ๊กเลือกเลยครับปึ๊บ นะครับแล้วเลือกดำเนินการต่อด้านล่างครับ โอเคเสร็จแล้วมันก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ด้านบนนี้ นะครับพอเราใส่เสร็จแล้วก็กดยืนยันด้านล่างนะครับ กดยืนยันด้านล่างพอกดยืนยันเสร็จแล้วมันจะให้เราใส่รหัส Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอเราใส่รหัส Facebook เสร็จแล้วมันก็จะ เด้งกลับมาที่หน้า เบอร์โทรศัพท์นี้นะครับ พอมาที่หน้าเบอร์โทรศัพท์นี้แล้วเราก็ เลือกเบอร์โทรศัพท์ที่เราต้องการจะให้มันส่ง SMS เข้าไป นะครับอันนี้คือผมต้องการจะให้มันส่งมาที่เบอร์ของผม นะครับที่ผมผูกไว้อยู่กับเฟซอยู่แล้วนะครับผมก็เลือกที่เบอร์ของผมเลยนะครับเสร็จแล้วเลือกตรงดำเนินการต่อด้านล่างเลยครับ นี่ครับ มันก็จะบอกว่าป้อนรหัสพอเราเลือกเสร็จแล้วมันก็จะส่ง SMS 6 หลักมาให้ที่เบอร์ที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นะครับในตอนนี้นะครับมันส่งเข้ามาแล้ว นะครับ เลขของเราที่มันส่งมาคือจะเป็นตัวนี้ 203586โอเคเดี๋ยวเราป้อนเข้าไปเลยนะครับ 203586 เลข 6 ตัวแต่ละครั้งที่ส่งมาจะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง นะครับพอเราป้อนเสร็จแล้วกดเรียบร้อยครับ แล้วก็เลือกดำเนินการต่อด้านล่างครับ นะครับแตะเลยครับ โอเคมันก็จะบอกว่าเปิดใช้งานการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วด้วยเบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัวนี้68นะครับซึ่งเป็นเบอร์ของผม นะครับให้แล้วกดเรียบร้อยด้านล่างครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราเปิดการยืนยันตัวตนแบบ2ชั้นแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันว่าถ้าเกิดมีเครื่องอื่นที่จะเข้าเฟซเราอ่ะมันจะแจ้งมาที่เบอร์เราจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ ผมเอาอีกเครื่องนึงมานะครับ เครื่องทางขวานะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าจะเข้า Facebook นะครับ สมมุติเอาเครื่องนี้เข้า Facebook ของผมนะครับ ผมเลื่อนหา Facebook แป๊บนึงอันนี้อยู่นี่นะครับ ผมลองเข้าเลย เข้าบัญชีอื่นนะครับ แล้วก็ ใส่ไอตัวอีเมลกับ ตัว รหัสผ่านของเฟซผมลงไปนะครับ นี่นะครับพอผมป้อนอีเมลกับ password เสร็จแล้วนี่ผมกดเข้าสู่รหัสเลยครับ ตรงนี้นะครับ น่ะเห็นไหมครับ มันก็จะมีข้อความขึ้นมาว่าต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบนะครับ ป้อนรหัสเข้าไป แล้วที่เครื่องต้นทางผมคือเครื่องฝั่งนี้นะครับ เครื่องฝั่งนี้เห็นไหมครับ มันก็จะมีรหัสมานี่ 638806นะครับ นี่เครื่องต้นทางเครื่องผมเองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเอาเลขเครื่องต้นทางเอามาใส่ในเครื่องฝั่งนี้นะครับ 38806ทำต่อ เนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าได้แล้วนะครับ นี่เป็นเฟซของผมนะครับใส่เข้าไปเลย ตกลงครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ อย่างน้อยมันก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่จะช่วย ป้องกันได้นะครับ ถ้าเกิดมีใครต้องการจะแฮกเข้าในเฟซเราเนี่ย นะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ